วันนี้เราจะพาไปโลดแล่นบนเครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ สุดหรู แต่ดันมีผู้ไม่ประสงค์ดีบุกขึ้นมาชั่วขณะ นี่คือ HighForces หรือ Crisis Route หนังแอคชั่น ดราม่า ระทึกขวัญ ในโปรดักชันทุนหนาจากฮ่องกงจีน ว่าด้วยเรื่องของกาวเฮาจุน อดีตตำรวจพิเศษกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย ชีวิตของเขาพังทลายจากอาการคลุ้มคลั่งจนเกิดอุบัติเหตุทำให้ลูกสาวเซี่ยวจุนตาบอด และครอบครัวแตกสลาย หลายปีต่อมาเขาได้นั่งประจำที่ในเที่ยวบินแรกของสายการบินใหม่ บน เอ สามแปดศูนย์ หรู แถมได้เจอภรรยาเก่าและลูกสาวสวยวัยรุ่นบนเครื่องเดียวกัน ทันทีที่เที่ยวบินลอยฟ้า กลุ่มโจรติดอาวุธ สิบสอง คน บุกยึดเครื่อง ชีวิตผู้โดยสารทั้ง แปดร้อย คนตกอยู่ในอันตรายถึงตาย และนี้เป็นจังหวะที่ห่าวจุนต้องลุกขึ้นสู้ เขาใช้ทักษะรูปกายบวกสติปัญญา เพื่อปกป้องครอบครัวและทุกคนบนเครื่อง จังหวะตื่นเต้นคือสายฟ้าแลบ พื้นที่จำกัดภายใน เอ สามแปดศูนย์ รวมทั้งการใช้ลูกสาวเป็นสายลับเล็ก ช่วยสื่อสารกับเขาด้านใน หนังพาเราเจอฉากลุ้นระทึกแบบ Die Hard ในเครื่องบิน และมีพล็อตอารมณ์ครอบครัวกับความผิดพลาดอดีตที่ต้องชดใช้ ใครหาหนังสายบู๊เต็มเหนียว กลิ่นเลือดลมปืน และบทบาทพ่อที่ครบเครื่องจริง ๆ ลองดู HighForces ครับ แม้จะไม่ใช่หนังพรีเมียมสุดยอด แต่ก็มันใช้ได้ตอนดูฆ่าเวลาบนโซฟา HighForces เอ สามแปดศูนย์ มีครบทั้งดราม่าศึกอากาศยาน และหนังบู๊คลาสสิก ไม่ได้หนังสายพล็อตลึก แต่หนังพอดื่มกินป๊อปคอร์นตอนค่ำคืนได้สบาย ใครชอบ Die Hard และ Passenger ห้าสิบเจ็ด หนังเรื่องนี้ก็อาจจะเรียกเสียงเฮได้บ้าง แต่ก็แสนเพลิน ใครชอบหนังและซีรีส์ ฝากกดติดตามไว้เลยจ้า